แค่ให้ฉันได้รัก แค่ให้ฉันได้เจอ แค่ได้รักเธอถึงต้องเจอ
มาทำไม
มาลา พี่มาขอร้อง มาลาอย่าแต่งงานกับพันลือเลยนะ
อะไรนะ
มาลาจะแต่งงานกับเขาไม่ได้
ทำไมจะไม่ได้ พี่พันลือ เขารักมาลา
แต่มาลาไม่ได้รักเขานะ
มันสำคัญด้วยเหรอ
สำคัญสิ มาลา มาลาจะมีความสุขได้ยังไงถ้ามาลาแต่งงานกับคนที่ไม่ได้รักอ่ะ
ก็ยังดีกว่าที่จะให้คนเขาดูถูกมาลา ว่ามาลาเป็นผู้หญิงที่โง่ ให้ผู้ชายหลอกแล้วก็ทิ้งขว้าง
มันไม่ใช่อย่างนั้นมันจะไม่เป็นอย่างนั้นนะพี่จะรับผิดชอบทุกอย่าง พี่จะแต่งงานกับมาลาเอง
พี่รู้ตัวหรือเปล่าว่าพูดอะไรออกมาฮะ พี่กำลังจะแต่งงานกับดาวร้ายไม่ใช่เหรอ
มาลาพี่ พี่ขอโทษนะ พี่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันเกิดอะไรขึ้นอ่ะ บางทีพี่ก็รู้สึกว่า พี่ไม่ได้เป็นตัวของตัวเอง แต่แต่ตอนเนี้ย พี่รู้แล้วนะว่าพี่ต้องการอะไร พี่ต้องการมาลานะ พี่รักมาลาพี่รักมาลาคนเดียวแต่งงานกับพี่เถอะนะ
พี่พูดอะไรออกมา พี่อยากให้คนเขาเห็นว่ามาลาเป็นตัวตลกอย่างนั้นเหรอ
มาลา มาลา พี่ผิดไปแล้วนะ พี่ผิดไปแล้ว พี่รักมาลาคนเดียวพี่รักมาลาคนเดียวนะแต่งงานกับพี่เถอะ นะ
พอได้แล้ว เรื่องของเรามันจบไปแล้ว มาลาไม่ได้รักพี่แล้ว ได้ยินไหม มาลาไม่ได้รักคนอย่างพี่อีกต่อไปแล้ว
มาลัย นี่บอกมาลานะว่าเลิกเนี่ยอีกครึ่งชั่วโมง
โอ้ยไม่รู้จะเคร่งครัดอะไรนักหนา แขกก็เริ่มทยอยมากันแล้วด้วย นี่นะถ้าเป็นมาลัยนะป่านนี้นะก็รีบแต่งรีบเสร็จไปละ
แหมพี่ก็อยากให้งานแต่งพี่มันราบรื่นแล้วก็มั่นคงไง
มาลัยว่าของแบบนี้มันขึ้นอยู่กับว่าคนสองคนรักกันจริงจังแค่ไหนมากกว่า
อืม
มาลัย
เดี๋ยวมานะพี่
อืม มีเรื่องอะไรเหรอครับ
อ๋อ เปล่าเปล่าเปล่าไม่มีอะไรหรอก
ผมว่า มันต้องมีอะไรแน่ๆ
ใจเย็นพันลือ
พันลือ
พันลือ ใจเย็น
มาลาเปิดประตูหน่อย มาลา ได้ยินไหมพี่บอกให้เปิดประตูเดี๋ยวนี้ มันอยู่นี่ใช่ไหม
พันลือ พันลือ
แกมาทำอะไรที่นี่
ฉันมาหามาลา
แกไม่มีสิทธิ์ยุ่งกับมาลาอีกแล้ว
แกยังไม่ได้แต่งงานกับมาลาแกจะมาห้ามฉันไม่ได้
ห้ามไม่ได้อย่างนั้นเหรอฉันจะทำให้แกดูว่าฉันจะห้ามแกยังไง
พี่พันลือหยุดจับไว้
พันลือ
หยุดเดี๋ยวนี้นะ
พันลืออย่าไปทำอะไรเขา
พันลือ วันนี้เป็นวันมงคลของเธออย่ามีเรื่องเลยนะอีกเดี๋ยวงานแต่งงานของเธอกับมาลาก็จะเริ่มแล้ว
ใช่แม่พูดถูกวันนี้เป็นวันดีอย่าให้มันมีอะไรที่มาทำลายเลย พ่อแม่จ๊ะ ช่วยพาเขาออกไปที มาลากับพี่พันลือจะได้เข้าพิธี
ไปสิ
ออกไป
พี่พันลือ พี่ไม่ต้องห่วงนะจ๊ะ ยังไง มาลาก็จะเป็นเมียพี่คนเดียวเท่านั้น
มาลัยผิดเองแหละที่ให้พี่มาลาอยู่คนเดียว นี่แต่พี่ไม่ต้องห่วงนะให้มาลีไปเฝ้าละ
น่าจะอัดมันให้หนักกว่านี้นะ กล้ามาได้ยังไง
อย่าเลยพี่เดี๋ยวสูทสวยๆมันก็ขาดหมด
พี่พูดจริงๆนะแบบเนี้ยแล้วมาลาเขาจะคิดยังไง
พี่มาลาเป็นคนเข้มแข็งเขาทำอะไรพี่มาลาไม่ได้หรอก นี่ เชิญมาด้วยเหรอ
ใครกะ เปล่า
งั้นก็คงมาตามหาว่าที่สามี
โอ้ย งั้นพี่ฝากดูแลแขกด้วยนะ
ไม่รู้
สวัสดีจ้ะ
อ๋อ งานยังไม่เริ่มนะคะรอสักครู่นะคะ
แสดงว่า จำพี่ไม่ได้จริงๆด้วย
คะ
นี่ ตอนแรกอะ พี่ก็เกือบจำอะไรไม่ได้เหมือนกันนะ สวยขึ้นตั้งเยอะเนี่ย พี่ก้องภพไง ลูกของแม่อิ่มกับพ่ออ่ำอะ
หลานของครูวานชื่น
<laughs> ใช่จ้ะใช่ นี่วันนี้พี่รู้ว่ามาลาเขาแต่งงาน ยังไงพี่ก็ต้องมาพลาดไม่ได้อยู่แล้วล่ะ
แหม นี่ พี่ก้องนี่เปลี่ยนไปเยอะเลยนะคะ ดูเป็นผู้ใหญ่ขึ้น
<laughs> แสดงว่า แก่เหรอ
ไม่ใช่ค่ะ มาลัยว่าพี่เนี่ยดูภูมิฐานขึ้น แล้วก็ หล่อขึ้นด้วย
<laughs> ไม่ขนาดนั้นมั้ง นี่ พี่ยังจำได้นะครั้งสุดท้ายก่อนที่พี่จะย้ายไปอ่ะตอนนั้นที่พี่ขี่จักรยานไปรับมาลัยกลับมาจากโรงเรียนไง ที่ฝนตกกลางทางตกหนักมากเลยแล้วเราก็เปียกโชกด้วยกันทั้งคู่เลยอ่ะ จำได้ไหม
ใช่ค่ะมาลัยจำได้ละตอนนั้นเนี่ยมาลัยอยู่มหนึ่งส่วนพี่ก้องจบมหกใช่ไหมคะ
อืม <laughs> มาลัย สวยขึ้นมากเลยนะ เหมือนอย่างที่พี่คิดเอาไว้เลยอ่ะ
เออ แล้วพี่ก้องมาคนเดียวเหรอคะครอบครัวพี่ล่ะ
อ๋อ พ่อกับแม่เขาติดงานพอดี เขาก็เลยให้พี่เอาซองมาให้แทนนะจ๊ะ
มาลัยหมายถึงแฟนแล้วก็ลูกๆพี่ต่างหากล่ะคะ
โอ้ย พี่ยังโสดอยู่เลย ทุกวันนี้ก็อยู่คนเดียว
เหรอคะ
พี่ รักมาลัยมากที่สุดเลยจ้ะ
เขาแต่งเมื่อไหร่อ่ะเมื่อลืนเราแต่งกันเลยดีไหม
จริงๆแล้ว คลอดก่อนกำหนดไม่น่าจะสมบูรณ์ได้ขนาดนี้เลย
ฉันจะโฆษณาไปเรื่อยๆว่าเมียพี่พยายามจะแย่งผัวฉัน
ลูกดุจโชคดีมากที่มีพ่ออย่างพี่
จะช่วยคนอื่นทั้งทีข้อแลกเปลี่ยน
แล้วมีใครรู้บ้างว่านี่รถใคร ช่วยกันเข็นออกไป
แล้วทำไมเอารถฉันไปไว้อย่างนั้นล่ะเจ้านายคุณเพียรหรือเปล่าเนี่ย
ผมเห็นรถบ้าคันเมื่อวานมาจอดโรงงานเราอีกแล้วนะ
แฟนๆช่อง แปด สามารถรับชมละครย้อนหลังได้ทันทีหลังละครจบทาง YouTube ช่อง แปด และเพื่อไม่ให้พลาดความสนุกแบบเข้มทุกเรื่องราวสุดทุกอารมณ์อย่าลืมกด subscribe ด้วยนะครับ
ยังมองเห็น เธอไม่เคยหายไป ยังคงมีภาพเธอในใจ ทุกวันผ่านไปยังมีน้ำตา ยังได้ยินเสียงคำที่เธอพูดลา กี่ความทรงจำยังย้อนคืนมา นาทีที่เราเลิกรายังจำฝังใจ มองดูความเป็นจริงที่ยังทิ้งเรื่องราวมองดูนาฬิกาที่ยังเตือนหัวใจ อยากจะวนกลับไปแก้ไข อะไรก็สายเกิน ยังคงมีนาทีที่ยังคิดถึงเธอ ยังคงละเมอว่าตัวเธอยังย้อนคืนมายังมีภาพติดตาให้จดจำยังมองเห็น เธอไม่เคยหายไป ยังคงมีภาพเธอในใจ ทุกวันผ่านไปยังมีน้ำตา ยังได้ยินเสียงคำที่เธอพูดลา กี่ความทรงจำยังย้อนคืนมา นาทีที่เราเลิกรายังจำฝังใจ อืม อืม